เถื่อสามหอดปะครับ โอ้อีสกโอ้ ครับ เฮ้ยไปแล้วโอ้ อุ้ย
ขาดอง
ครับ ลวกปูครับสวัสดีครับผมครับมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วครับพี่น้องครับผมอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้องมาปันหน้ามอบหน้าดำหน้าครับมื้อนี้สิพาไปหากับข้าวกินครับ อันนี้ก็เป็น พี่ปูกับมานำครับพันต้อมพันทีมกับมานำครับนี่กำลังโคเล่โคเล่อีปูอยู่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเดี๋ยวจะพาไปบ้านแหครับ หาปลามากีกินครับพี่น้อง ครับพี่ปูครับผม ครับนี่พี่ปู ทำอะไรกินครับ
ลวกญี่ปุ่นครับผมกินข้าวปลา
โอ้โหกินข้าวปลาครับ
บรรยากาศหลักล้าน
นี่ครับ แน่นอน พานต่อมเพิ่งสิไปบ้านแหเนี่ยพี่น้อง
หวานแหก็เอาสายบัว
ครับไปเอาสายบัวมาตำกินครับ ตำสายบัวครับ โอ้ พานต้อม พานต้อมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
พี่หนุ่มม่วงครับ
นี่ครับ บรรยากาศบ้านหน้าครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวไปบ้านแหกันพี่น้อง พอได้กี่ป่ะ ไงคือ ที่ปูหลายหลายครับพี่น้องเก็บไปใส่เบ็ดไอ้ตัวน้อยก็คัดไปใส่เบ็ดตัวใหญ่ก็มากีกินครับก็ตำบัว
สุดยอด
ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้วันแหครับพี่น้อง ทำกัน
เขาจะติดกันกับร้านซ่อมรถเหมือนมา
ครับก็มา เบิ่งพันตบวันแหครับที่ครับขอกินครับพี่น้อง ถ้ารุ่นเบิ่งน้ำขึ้นเลิกแค่น้อสิมานบ่น้อ โอ้จวดแล้วครับจวดแล้วครับผมวันแหลมวันแหลม ไผแล้วน้องไผแล้ว มาลุ้นน้ำกันครับพอได้กินเขาวะ
ไปแฮะ
ไผอยู่บ่ มันลงน้ำหรือบ่
มันจึงแหวครับก็เรียนออก
บ่
<laughs> มันอยู่ได้ยังตัวชีวิตตัวอยู่ อย่าเด้ออย่าพาวเด้อ งามลึกอยู่มีแต่ป่า
มาลุ้นน้ำกันครับ เทื่อแรกสิมันบ่บาทแรก พันต้มนะครับพันต้มนี่มันต้องมีโตครับพี่น้อง มุดแล้ว ได้มุดนี่แสดงว่าได้รุ่นครับพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ย ไปยังไปไหนไงบ่ อีสกโอ้ พี่ พี่พี่ อุ้ย ตัวเดียวอยู่ลาบบ่ เฮ้ย โอ้ โอ้ย
ไอ้เสีย
เอ้ย เอ้ยเขาจะได้กินอะไรนี่มันไข่อยู่เนอะ โอ้ยอีสกไง อีสกบ่ คือปาน
อีสก
โอ้ยครับนี่อุ้มดู โอ้
เอาตัวใหญ่ปานนี้
บาท
เอาไปไว้พุ่นก่อน
บาทแรกบาทแรก ครับพี่น้อง
วันนี้ไม่ใส่เบิดอุ้ย น้ำไหล
บาทแรกบาทแรก นี่บรรยากาศไถนาครับพี่น้อง ดำหน้า หาปลากินเที่ยงครับพี่น้อง บู๊ยครับพี่น้อง นี่ครับ
เอาผ่าน
อุ้ยตัวนี้ครับ ครับ ว้ามัน ครับสาวปุยกับเมียจอยมาแล้วครับเจ้าของหน้า ครับเพิ่นไปเห็น
มันได้นอดี
เพิ่นไปโลกาดำน้ามาครับพี่น้อง
ปันหน้าจังไหนเว้ยลูกเคยสอนกับว่าจีมันไม่ตีขึ้นสูงกว่าแก่นี่แม่
เออสิเฮ็ดใช่ไหมดอก
บอกกูบอกแกว่าจะเกี่ยวแล้วตีตะกันจะค่อยหน้ากันนี่ไป มันเป็นกองไว้แก่นี่เส้นละแก่แม่ฮู้
ครับนี่แม่จอยครับนี่ปลานี่เฮ็ดจังไดนี่แม่ ปลาเจ้านี่แม่
โอ้ยแล้วแต่สูสิเฮ็ดอีหยังกินแล้ว
ปล่อยบ่นี่ปล่อย
ไปเที่ยวตลาดพุ่นเด้อบ่ะ
โอ้
กูจะไปกินก๋วยเตี๋ยวพุ่นเด้อ
บ่ ต้มบ่นี่
ปลานี่ตัวนี้
แล้วแต่สูสิเฮ็ดแล้วสิต้มคือสิหนึ่งก็
ต้มหรือปล่อยนี่
ปลาอีไทยบ่แม่นี่
แล้วแต่
ปลาอีสกบ่
สูสิต้มคือสิหนึ่งบ่คันบ่หนึ่งก็ปล่อยมันไปคันสูบ่กิน
ก็ ยังว่านะครับ
คันสูบ่เฮ็ดกินเอามันว่ามันสิตายคันสิเฮ็ดกินแล้ว เอาแกงกับพี่ตะการ
สาวปุ๋ย ผ่านทีม ยี่สกบ่ยี่สกบ่ โอ้ ฮะ มาอีกแล้วครับ ฟังหนันวันนี้นะครับผม
หิวเขาแล้วกูจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ได้เงินเดี๋ยวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่บ้านนี่ก็ได้ เงินเขาอัน บ่อันบัญชีมาไหมเงินเขาคือยังปุ๊บบ่เกินหาที่โอนออกไหม <laughs> เงินเดือนเขาที่โอนปั๊บแดกไว้เฮ้ยไปแล้วอู้
โอ้
อุ้ย อู้ไปแล้ว
บ่ปลา
คู่กันมาวะ
เขาตะเพียนเลยเหรอ
อะไรเพี้ยนบ่ ไปแล้วไปแล้ว
ปลานิ้นบ่มีเลยแม่นบ่
โอ้ดูดออกนี่ดูดออกฟ้าวอีกแล้วพี่น้อง แผลฟังมาแล้วครับ แต่เพี้ยนบ่ครับเพิ่นว่ามันโดดออกมาทางนี้ ท่านบ่
มันมาลำเป็นแรง ไม่ฝันมาหลัง
โอ้ยถืออีเลยอีทีมะ
โอ้โห
ปลากระโห่บ่
โอ้โห
ปลากระโห่ปลากระโห่ ปลากระโห่ได้ไหม ปลาลาบ่ปลาลาบ่เจ้าอ่ะ โอ้ย
ทันสีป่ะ
ท่านครับพี่น้องโอ้ย ครับ รายการ
เอาคนนี้ไปใส่เลย เดี๋ยว
โอ้ยพอแล้ว
เอาตัวบ่
มาตรฐาน
เอาบ่
เผามันสิคือมันต้องต้มพุ่นแหล้ว
กลางไรอยู่
ต้ม ลาบบ่ว่าตัวพุ่นเนี่ยตัวใหญ่พุ่นเนี่ย กินเบ็ดบ่ มันหมันครับมันหมันพี่น้อง
ต้มสุดน้ำคืออยู่มันกลางหลายไปที่เผาก็ได้
เมียน ไปครับพี่น้อง ครับมาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง พันต่อมจอบ ชวด คือวะ
ทำบ่
ทำบ่
บุ่งหรือเปล่า ตัวที่มียื่นแล้ว พักบุ่ง หาว่าได้
สิมีตัวบ่ครับปล่อยไปแล้วครับก็โหครับยี่โศกครับพี่น้อง มันบ่แม่นปลานิลคือยังปลาคอเนาะคันปลาคอปลานิลก็พอได้เฮ็ดกินอยู่ครับ เอามันแพ
เฮ้ยตะเพียนตัวนึง
ได้อยู่ครับพี่น้อง สงสัยยางปลาตะเพียนหน่อยนะ อะไร
นี่บ่ได้รุ่นดู ที่ไหน <laughs> แล้วก็โหเขาอยู่ตัวก็พอ
โอ้ปลานิล
ตะเพียนหลุดออกว่ะ
ฮะ มันหลุดออกบ่ เฮ้ย โอ้ย
ไหนเขาไปที่บ่
ปล่อยแล้ว
ฮะ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยเหมือนหรอบ่
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยสาไหนหรอ
พูดสายใหญ่พุ่น ครับก็ได้ตะเพียน สองตัวครับพอได้กีกินครับพี่น้อง เอาสามีนะเฮา ตัวนี้ก็เอาไว้ให้มันแพ้ซะตัวนั้นก็เฮาก็กิน <laughs>
กลางไร
โอ้ย มันบ่ใหญ่เลยนี่ บ่ว่าปล่อยจะโดนแล้วมันคือบ่ใหญ่บ่นี่ ปลามันมานำไม่มีน้ำบ่นี่ ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ สองเมีย สามเมียกับปลาสลิด ครับก็ได้ปล่อยให้เขาครับ พี่น้อง ปล่อยลง ปล่อยแล้วสองตัวครับพี่น้องครับเนี่ยโอ้ครับ ลวกปูครับพี่น้อง เผาเกลือได้ป่ะนี่ ครับมันบานห้อยละพี่น้อง พี่ปูก็เป็นมือกับเขาครับมื้อนี้
เชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะอันเล็กว่าซั่นว่าโอ้โดดออก
มันแสบบ่
ครับ
สองหน่วยหนึ่ง
นี่ครับบอกหอย ไงครับพี่น้อง
ในกรณีบ่มีอีกแล้ว
พันตองว่าไงก็นี่บ่มีอีกแล้ว ใส่มาให้พี่น้องมึงมั้ง หอยชนิดนี้ เกิดขึ้นธรรมชาตินะครับพี่น้อง เอาอย่างใส่ปากมัน
อย่า
ใส่ บุ้ยครับ <laughs> นี่
มันก็มีน้ำออกมาก็พอดีเข้าไปนัวพอดี
ครับ
กดเข้าไป
โอ้สุดยอดสุดยอด บรรยากาศดี
หลายเสียนเด้ดิ ข้าดอง
หลังบัวครับพี่น้อง โอ้โห ลมโอ้ ครับ ตามบัวได้ปะนี่ครับพี่น้อง สดๆจากสระนะครับ บรรยากาศ ครับมาเด้อมากินข้าวทุ่งนาน้ำกันครับข้าวปลาครับพี่น้อง ต้มปูครับพี่น้องครับผมอันนี้ก็ปลา ตำแตงครับกำลังสิตำบัวครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับอยู่ทุ่งอยู่ท่าเขา ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ มาเฮ็ดเวียกหน้าก็ถ่ายทอด วิถีบ้านนอกให้พี่น้องได้เบิ่งครับก็ กินข้าวหน้าครับผมก็มี
ปูมีปลา
ต้มปูต้มแล้วก็ย่างปลาตำแตงกับ
ที่ขอไปล้างตู้เย็น
ตำบัวครับพี่น้องครับกินกับข้าวเหนียวอาทิตย์เอาข้าวเหนียวเนี่ย
ล้างตู้เย็น
ครับมื้อนี้ก็ไม่เฮ็ดเวียก วันหน้าจะเช้าแล้วแต่ตีห้านะครับตีห้าแล้วก็ ตีห้าแล้วก็มอบหน้าไปเพื่อดำหน้ากับบ้านเขาครับพี่น้อง ยังมาแล้วครับอยากให้อยากหน้าอยู่ช่วงนี้ครับผม ครับเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สักนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ครับสวัสดีครับผมครับ